ในวันพุธที่ 18 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 19 เดือนกันยายน จะมีการแสดงคอนเสิร์ตปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 ในธีม Animal Wonder Talent Show Anime Love to Rock 2024 ซึ่งเด็กๆ จะได้แสดงความสามารถบนเวทีอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะร้อง เล่น หรือเต้นค่ะ แล้วเจอกันที่งานคอนเสิร์ตนะคะเด็กๆ เมนูประจำวันจันทร์ที่ 16 เดือนกันยายน Meal Time นม และขนมแครอทเค้กคุกกี้ Lunch Time ข้าวผัดมะเขือเทศ โอโคโนมิยากิ พาสต้าเห็ดรสโชยุบัตเตอร์ ผัดฟักทองใส่ไก่ ไก่อบซอสแอนโชวี ซุปครีมผักรวม และแอปเปิล Snack Time baby castella และแตงโม After Snack แพนเค้กซูเฟ่ เมนูประจำวันอังคารที่ 17 เดือนกันยายน Meal Time นม และขนมเลมอนเค้ก Lunch Time ดงบุริ มักกะโรนีคาโบนาร่า โครเก็ตผักโขม dip ซอสชีส baby กวางตุ้ง ไข่ม้วนยูนนาน ซุปเห็ด3อย่าง และสาลี่ Snack Time สตรอเบอรี่เค้กและกล้วย After Snack มิกกี้เมาส์วาฟเฟิลวานิลา